สวัสดีครับในวิดีโอนี้ก็จะพาสร้างหน้าต่างในเกมนะครับ สร้างหน้าต่างในเกม คือเกมเนี่ยมันก็ต้องมีหน้าต่างแหละถึงจะเล่นได้ใช่ไหม <laughs> ผมจะพาใช้ตัว ไอ ดี อี ตัว ไอ ดี อี ชื่อว่า NetBeans ไอ ดี อี ผมใช้ หกจุดเก้า นะครับ เหตุผลที่ใช้ NetBeans เนี่ยเพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับ เขียนโค้ดง่าย แนะนำนะครับ แรมสองจิกขึ้นไปนะควรจะสองจิกอ่ะถ้าจะใช้ NetBeans นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างกินทรัพยากรเยอะนะครับ เยอะมาก โอเค ก็รอให้เกมโหลดก่อนสักพัก เอ้ย รอให้โปรแกรมโหลดก่อนสักพักนะครับ โอ้ เขียนเกมมากพักนี้ ก็เบลอเลย ก็เขียนเล่นๆอยู่หลายเกมเหมือนกันนะ สนุกนะครับ เขียนเกมเนี่ย สนุกดี อันนี้เป็นงานงานผมนะ เดี๋ยวปิดออกก่อน เป็นงานผมที่ทำให้ลูกค้านะครับ ไม่เกี่ยวกับเกมเรา ก็นะวิธีการคือ วิธีการผมจะพาสร้างโปรเจกต์สร้างโปรเจกต์การใช้ NetBeans เนี่ย ศึกษาได้จากเว็บไซต์หรือว่าตำราทั่วไปนะครับ ก็ New Project ศึกษาจากวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่ยาก เลือกเป็นนะครับด้านด้าน Category เลือก Java ก่อน คือมันจะมีเยอะนะครับ มีเยอะ จากนั้นด้านโปรเจกต์เนี่ยเลือกเป็น Java Application นะครับ Java Application กด Next เลย ในส่วนนี้เราจะเก็บไว้ไหนนะครับ เราก็ระบุที่เก็บของผมเป็น Linux นะครับ เป็น Linux ผมจะเก็บไว้ที่ Home Kelo สร้างโฟลเดอร์มา เกม เกมโปรเจกต์ เจ อี ซี ที ครับ เกมโปรเจกต์ ผมเก็บไว้ตรงนี้ งานนี้ชื่อว่านะครับ My Game นะครับ เอางี้ดีกว่า The Game ดีกว่า The Game นะครับ The Game <laughs> เท่มาก ก็มันบอก create main class ให้ไหม the game main เนี่ย เอาไหม the game main ไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราสร้างเองนะ กด finish ไปเลย ก็วิธีสร้างหน้าต่างนี่ไม่ยากเลยครับ ใครมีพื้นฐานสวิงจะจะหมูมาก <laughs> ก็มาถึงสร้าง new new Java class นะครับ ทุกอย่างจะเขียนเป็นคลาส บอกว่า Game Window ครับชื่อว่า Game Window แพ็กเกจที่จะเก็บนะก็ระบุหน่อยก็ดีนะครับ ตรงนี้ระบุว่า Windows ก็จะมี source code ขึ้นมาให้นะครับ มี source code เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็จะเขียน main ก่อนนะครับ สร้างตัว main เสร็จแล้วเนี่ยทำการสร้างหน้าต่างครับ JFrame ใส่ game title ลงไป The Game ครับมันก็จะบอกว่า เอ้ย หา JFrame ไม่เจอนะครับ ก็จิ้มตรงเหลืองๆเนี่ย เอาเมาส์กดทีนึงนะ เลือก add import for javax.swing.jframe นะครับมันก็จะเขียนโค้ด import ตรงนี้ให้เราอัตโนมัติเลย จากนั้นเราก็เริ่มละนะครับ f. Set visible เป็น true เพื่อให้มองเห็นหน้าต่าง แล้วก็รันดูนะครับ run main project กดโอเคไป ปืบ เห็นไหมครับ หน้าต่างเกม เห็นไหมครับ อยู่ไหนวะ อยู่นี่นะครับ อยู่ขอบๆเนี่ย มีไซส์เล็กๆนะครับ ก็คือเรายังไม่ได้กำหนดขนาด โอเคไหมกดปิดด้วยนะครับ กดปิดตรงนี้ build stop เราก็มากำหนดขนาดครับ อ่า set size จะเอาเท่าไหร่ สี่ร้อย สี่ร้อย นะครับ โอเค จากนั้นครับกำหนดขนาดเสร็จก็กด run อีกทีหนึ่ง กด run ดู เนี่ยมาละไซส์สี่ร้อยคูณสี่ร้อยนะครับ stop อีกนะครับ มันยังปิดไม่ได้ จะปิดได้เราก็ต้องใส่อีก add add อะไรวะนะครับ set default close operation ให้สามารถ exit ปิดโปรแกรมได้นะครับไปปิดหน้าต่างหน้าต่างเกมเราได้นะครับอลองรันดูอีกทีหนึ่ง กดปิดปุ๊บ มันก็จะ build successful ขึ้นมาทันทีนะครับ เราไม่ต้องมากดปุ่มสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้ stop เนี่ยไม่ต้องกดครับ เพราะว่าเราใส่ ใส่ตรงนี้ไว้ละ ให้มันปิดเกมได้เลยนะครับ เวลาที่เรากดปุ่มกากบาทในหน้าต่างเกมอะนะครับ โอเค ก็การสร้างหน้าต่างก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่ภาพพื้นหลัง ภาพพื้นหลังของเกมนั่นแหละ ตรงนี้นะครับทบทวนเรื่องของ Java Swing กันนิดนึง จะใช้ความรู้ตรงนี้ Set Size นี่กำหนดขนาดนะครับ Set Visible คือทำให้มองเห็น Set Close Operation เนี่ยจะทำให้ควบคุมการปิดปิดเกมเราได้